เชฟใหญ่สกิดข่าวเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
ก็อะไร อยู่ดูในแท็บเล็ต ยายดูในแท็บเล็ตเห็นเบอร์ก็เลยจดไว้
อ๋อครับผม ยายอยู่ที่แถวไหนครับ
ชัยนาทจ้ะ
อยู่ชัยนาทโอ้โห อยู่ตั้งชัยนาทเลยเหรอเนี่ย
จ้า
ยายทำอะไรอยู่จ๊ะ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วทำอะไรก็เข้าไม่ไหวแล้วดูข่าวอย่างเดียว
อืมดูข่าวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จ้า ก็รู้จัก ชมพู่ไหมล่ะ
ชมพู่กินทุกวันครับ
ข่าว ฮะ
ผมกินทุกวันอยู่ที่บ้านก็ปลูก
ชมพู่ไอ้ลุงพลนั่นน่ะ
อ๋อรู้จักครับรู้จัก
รู้จักเหรอ
รู้จัก เคยเห็นในข่าวอยู่ครับยาย
ได้ดูเรื่อยไหมข่าว
ไม่ค่อยได้ดูหรอกยาย
อ๋อ
เคยเห็นอยู่ คนนี้เขาเป็นเด็กใช่ไหมยาย
ฮะ
คนชมพู่เนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กๆใช่ไหม
จ้ะเด็ก3 ขวบเด็ก 3 ขวบที่
สาม
ตายที่กกอกอ่ะ
อืมที่เป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์ใช่ไหมยาย
ใช่ ยายได้ติดต่อใครไม่ได้เลยมีเบอร์ก็จะเป็นสิบเบอร์เขาก็ มันไม่ใกล้ไม่ใช่มีอยู่เบอร์นึงว่าใกล้เหมือนกันแต่ว่าจะติดต่อให้
ติดต่อหมายถึงยังไงครับยาย
ติดต่อข่าว
อ๋อติดต่อข่าว
จ้ะไม่รู้จักใครเลยเนี่ย
อืม อ๋อ
โทรศัพท์ก็เป็นตุ่มกด
เหรอครับอืม
ใช่
ยายเลยไม่ได้ดูข่าวเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูทุกวันเนี่ย
เหรอครับ
จ้ะ
เป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงข่าวชมพู่ยาย
ก็ เขาตัดสิน ลุงพลแล้ว20 ปีอ่ะติดคุกอ่ะ
เหรอครับ
ก็จะพูดให้ฟังอ่ะฟังดอยในไว้เนี่ย
ฟังได้อยู่หน่อยนึงอะครับ
หน่อยนึงเนาะ
ครับผม
ยายฝันชมพู่มาร้องไห้ด้วย
ครับ
ว่าจะไปหาเข้าไปหาแม่ไม่ได้
อืม
ร้องไห้ฝัน2 หนแล้วเนี่ย
ครับ
ว่า ก็ถามว่าเป็นไรมันเราเป็นเขาไม่รู้จัก ไม่เห็นตัวลักที่ในฝันก็ไม่เห็นลัก
ทำไมรู้ว่าเป็นชมพู่เหรอครับ
เขาบอกไงหนูชมพู่นะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กชมพู่
จะเข้าไปหาแม่เข้าไม่ได้
อืม
เป็นไรเข้าไม่ได้เพราะเหตุไรก็ไม่รู้ถามก็ไม่บอก
อืม อืมเลยแต่ร้องไห้
ร้องไห้ว่า ไปเหยียบสายไฟเขาก็เอาหนูมาทิ้งเลยว่างั้น
อ๋อ เหรอ
ก็ติดต่อเขาติดต่อไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
ทำไมหนูจะติดต่อให้ได้ไหม
ติดต่อชมพู่เหรอครับ
ใครก็ได้ไงที่ไม่รู้ว่าตำรวจหรือ ลุงพลใกล้ๆลุงพลหรือข่าวนักข่าวหรืออะไรก็ได้
อ๋อ ให้ติดต่อ
ท นายก็ได้
อ๋อให้ติดต่อให้ยายใช่ไหม
ใช่
อืมยายจะไปทำอะไรเขาล่ะยาย
ยายจะบอกเขาว่าชมพู่มาร้องไห้ กับยายแล้วก็เขาบอกเขาเหยียบไฟไม่มีใครฆ่าเขาหรอก
อ๋อคือยาย
เขาเหยียบไฟช็อต
อืมอืมอืมแล้วความฝันในตำรวจเขาจะเชื่อไหมเนาะตอนนี้ยาย
จะเชื่อเปล่าก็ไม่รู้
อืมเพราะว่า
ไม่เชื่อเขาคงก็จะคิดนิดหน่อยอ่ะ
อืมให้เขาคิดนิดหน่อยเนาะ
ก็
อืม เดี๋ยวผมติดต่อ
ติดต่อใครได้นะหนู
เดี๋ยวติดต่อข่าวให้นะยาย ติดต่อข่าว
บอกให้ ก็เอาเบอร์ยายเก็บไว้เบอร์ยายไว้
ครับผมเดี๋ยวเอาเบอร์ยายไว้เนาะ
ยัง ไงก็ติดต่อยายด้วย
ครับผมให้นักข่าวติดต่อไปเนาะ
ใช่ใช่นักข่าวติดต่อว่ายายเนี่ยเป็นคนบอก
ครับ ครับผม
เขาบอกมาเขาก็บอกกับใครคิดเห็นยังไงให้มั่งบอกจะไปคิดเห็นทำไมไม่เอาข่าวตั้งแต่แรกเล่าคลิปรีแรกนะ
ครับ
ยายดูข่าวเรื่อยแต่แล้วพอดีมาฝันอีก
อืม
ฝันสองครั้งแล้วเนี่ย
อืมยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
74
74อืมไม่ใช่ชมพู่เขาจะมาให้เลขให้หวยยายเหรอนี่
จ้า ไม่ยายไม่ชอบเล่นหวยด้วยไม่ได้ติดต่อ
เหรอ อืม มี
ทำไงติดต่อได้หนู
นี่แล้วเดี๋ยวผมพยายามหา คนติดต่อไปหายายเนาะ
จ้า
ครับผม
ข่าวนักข่าวก็ได้หรือทนายทนยอะไรก็ได้
อืมให้ติดต่อยายอะไรครับเนี่ย
ใกล้ๆลุง ชื่อนงรักจ้ะ
ยายนงรักเนาะก็เดี๋ยวผมจะเมมเบอร์ไว้นะยาย
นงรัก จ้ะจ้ะยังไงก็ยายก็ยอมติดคุกอ่ะยายบอกเฉยๆว่า
เมมเบอร์ไว้ โอ้ยไม่ติดคุกหรอกยาย ไม่ติดคุกหรอก แล้ว
บอกเขาว่า
เราไม่ได้ว่าเขาเสียหายนี่เราแค
เขาไม่ได้ฆ่าบอกเขาไม่ได้ฆ่า
่ฝัน อืม ครับ
มัน อุบัติเหตุไงไปเหยียบสายไฟ
อืมอืมอืม
เขาไม่เอาเขาข่าวเขาทำข่าวเขาไม่เอาคลิปแรกมาก็เลยพอดีมาฝัน
ครับ อืม
ติดคุกก็ยอมให้บอกให้หน่อยเถอะหนู
ครับผมได้ครับยาย
เอาเบอร์ไว้นะ
ครับยายรู้ไหมยายโทรหาใครเนี่ย
ก็รู้สึกว่าที่ขายอะไรล่ะ
ขายอะไรครับยาย
ขายน้ำปลาเหรอ
ใช่ครับยาย
อ่ะก็ว่าใช่นะเห็นบนโทรทัศน์
ครับผมออกโทรทัศน์ได้เลยยาย
จ้า
อืมครับผม
ติดต่อไปหน่อยนะ
ยายนี่ ยายดวงดีนะเนี่ยโทรมาได้โทรมา ผมรับพอดีเลยยาย
ใช่อยากไม่รู้จะโทรหาใครโทรหาใครเขาก็บอกไม่รู้จักกัน
อืมอืมผมรู้จักผมรู้จักครับผม
ว่าน้องชมพู่ ติดต่อให้ยายหน่อยนะแล้วก็ติดต่อมาหายายบ้างไม่งั้นก็3
ครับ
วันยายจะติดต่อไปหาหนูนะ
เดี๋ยวผมเอาแบบนี้ก็ได้ยาย
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวถ้าผมติดต่อได้เดี๋ยวผมโทรไปหายายเนาะ ยายจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าโทรศัพท์เนาะ
จ้าจ้า จ้านั่นก็ได้
นะครับ อืมแบบนี้แบบนี้ดีกว่าเนาะเอาอันนั้นดีไหมยายเอากันจอมพลังไหม
เรา จ้า
รู้จักไหมกันจอมพลัง
กันจอมพลังเหรอรู้
เอากันจอมพลังไหมให้เขาติดต่อยายหรือว่าเอาสายไหมต้องรอด
ไหนก็ได้สายไหนก็ได้จอมพลังก็ได้ให้ยายติดต่อได้อย่างเดียวอะ
โอเคได้ครับยายยายได้สิทธิ์นั้นแบบนี้
ได้เบอร์ละเบอร์หาเบอร์ให้ยายเนาะ
ครับผมได้ได้เดี๋ยวถ้ายังไงเอาผม อ่าติดต่อเขาได้แล้วผมเอาเบอร์ให้ยายเอาเบอร์ยายให้เขาเนาะแล้วก็
จ้ะ
ให้เขาโทรไปหายายเนาะเนาะยายเนาะ
ให้เขาติดต่อ จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับผมได้ครับผม
เก็บเบอร์ยายไว้นะ
ครับผมเก็บไว้อย่างดีเลยครับยาย
จ้ะ จ้ะจ้า
ครับผม
มา
ครับผม
จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้ะจ้ะ
เจ็บ อย่างนี้มีสักกี่คน เจ็บเพื่อหนีความจน ร้อนลนอย่างความเป็นมวย หากความเป็นธรรม เพื่อนำสู่ความร่ำรวย คนไม่เป็นมวยกลัวซวยเขาจึงไม่ทำ ปันนาทุกสุขซ่อนมายา ปั้นแต่งวาจาเพื่อหาแพ้มารับกรรม ลมลิ้นพลิกแพลงทิ่มแทงอ้างความเป็นธรรม หากใจไม่ดำ จะทำได้สักกี่คน บนความทุกข์ลูกถูกรังแก คงลืมยากแท้ ถึงแม้ฐานะยากจน เงินเพียง10 ล้าน ไม่หารซื้อความเป็นคน รักลูกผูกจิตมากล้น อยากค้นหาสิ่งทดแทน เจ็บ อย่างนี้มีสักกี่คน เจ็บเพื่อหนีความจน ร้อนลนบนแบบบนแปล หากความเป็นธรรม นำเงินเป็นสโลแกน ศาลไทยคงแน่น คนล้อมขอความเป็น ธรรม